สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ a d Superbike 168 นะครับ วันนี้นะฮะเหมือนเดิมนะครับ มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ มันคือ New Vespa GTS 300 นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2012 นะครับ เครื่องยนต์ 3 วาล์ว IE นะครับต้องบอกว่ารถ service ให้หมดแล้วนะครับ ของแต่งพอมีนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับอ่ะฮะของแต่งถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัว 300 ขี่มันแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะฮะ ปฏิบัติเลขสวยนะฮะ 8,000 เชียงใหม่นะครับ แถมให้ไปเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีดำด้านนะครับ กันตกเก็บสีดำนะฮะ เบาะเดิมนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ปลอกแฮนด์นะฮะ เป็นปลอกแฮนด์แต่งนะฮะ ตุ้มปลายแฮนด์ก็ของใหม่นะครับ เลขไมล์ 27,000 นะครับ พวกวนวัดแบตเตอรี่นะครับที่ชาร์จ USB ต่างๆนะครับ ปุ่มที่เปิดใต้เบาะนะครับกดไปนะครับ กล่อง U-Box มีให้นะครับนะฮะ เครื่องยนต์ service ให้หมดแล้วนะครับนะฮะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเช็คระบบไฟให้หมดแล้วพร้อมสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ GTS 300 นะครับ ท่อเป็นท่อแต่งนะครับเพื่อนๆอ่ะเป็นท่อแต่งนะฮะ แล้วก็ในส่วนของชุดสีก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับนะฮะ พักเท้าคนซ้อนมีให้ยางปูวางเท้าก็มีให้นะครับ ยางนะฮะถือว่าสภาพใช้ได้นะครับ ยางใหม่นะครับ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ แล้วก็มีตะแกรงหน้านะฮะของแต่งนะฮะแถมให้นะครับ หลอดไฟเป็นหลอด LED นะครับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อเป็นซีนอนพอดีเป็นซีนอนนะครับนะฮะ มือเบรกหน้าหลังเก็บดำหมดเลยกระจกด้วยนะเก็บดำหมดเลยนะครับ ดูคุมโทนนะครับ หลอดไฟซีนอนนะครับนะฮะ ไฟเลี้ยวนะฮะไฟ daylight ออกครบนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ชอบใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูนะฮะเพื่อนๆนะฮะ ราคาไม่ถึงแสนนะครับคันนี้ครับไม่ถึงแสนนะครับนะฮะ GTS 300 นะครับนะฮะเล่มเขียวภาษีทุกอย่างครบนะครับนะฮะ ชอบใจลองทักทายกันเข้ามานะฮะขายสดนะครับคันนี้ขายสดนะครับ ราคาไม่ถึงแสนนะครับเพื่อนๆนะฮะชอบใจก็ลองทักทายกันเข้ามานะฮะคันนี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คันต่อๆไปวันนี้สวัสดีนะครับ